ครับ สวัสดีครับเอ่อตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Vertex Clinic นะครับ ก็มาทำ HIFU นะครับกับคุณหมออุ้มนะครับ ก็ ไม่เจ็บเลยนะครับ ผมเป็นอัลตราซาวด์นะครับที่ช่วยยกกระชับหน้านะครับ ชื่อว่า HIFU ซึ่งผมเนี่ยเคยได้ยินเพื่อนๆเนี่ยพูดถึงเอ่อตัวอื่นๆ อย่างเช่น Thermage หรือว่า Ulthera มาก่อนนะครับ แต่ยังไม่เคยทำ แต่ได้ยินมาว่ามันเจ็บมากเลยครับ แล้วก็พอมาได้ลองทำ HIFU ก็รู้สึกว่า อ๋อ มันไม่เจ็บจริงๆ อย่างที่คุณหมออุ้มได้บอกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากได้ทางเลือกใหม่ๆ ในการยกกระชับผิวหน้านะครับ ก็ให้ลองมานะครับทำ HIFU กันดูนะครับ ผมรับรองครับไม่เจ็บเลยครับ การันตีครับ